จะอยู่จังหวัดไหนระหว่างสารคาม ชัยนาทหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์และอุดรธานีคนละจังหวัดเลย
ขอเปลี่ยนไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ ผลการตัดสินควายดำรุ่นแรกรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เพศเมีย งานประกวดควายงามงานเทศกาลมันแกวหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามบรบือจังหวัดมหาสารคาม รางวัลอันดับที่ห้า หรือชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลข หมายเลขหนึ่งนะคะควายชื่อก้าวกระดาษค่ะจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ
รางวัลอันดับที่สี่หรือชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลข หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ควายชื่อวันศุกร์นะคะจากลูกทุ่งฟาร์มจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
รางวัลอันดับที่สาม หรือ รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองคือควายหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเพชรเหมือนฝันนะคะจากมะขามเท่าฟาร์ม
เหลือสองหมายเลขครับ
ชัยนาทค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแกรนด์แชมป์ล่าสุดทั้งสองหมายเลขครับคือหมายเลขห้าและหมายเลขหกครับ ที่สามหมายเลขนี้ถอยลงไปนิดนึงครับหมายเลขสี่หมายเลขสามและหมายเลขหนึ่งถอยลงไปนิดนึงครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ check sound เสียงครับ หมายเลขสี่มาจากไหนครับพี่พึ่งเป็นใครมาจากไหน เอ้ยหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะคะน้องสตางค์ค่ะ ของพ่อต้นของพ่อต้นฟาร์มมาจากยางตลาดกาฬสินธุ์และหมายเลขหกนะคะออร่าค่ะมาจากนาโนควายไทยจังหวัดอุดรธานีค่ะ
พี่น้องครับ รุ่นนี้ลุ้นรุ่นแชมป์ชนแชมป์แกรนแชมป์ชนแกรนแชมป์ หมายเลขห้ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์พ่อต้อมฟาร์มหมายเลขหกมาจาก
อุดร
อุดรธานี ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะไปตกที่พี่น้องจังหวัดอุดรขอเสียงปรบมือหน่อยครับ หรือใครคิดว่า พี่น้องอุดรไม่เอาหรอกให้พี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์คิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะตกไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
พอๆกัน
พอๆกันครับ และ รางวัลชนะเลิศ ควายดำ เพศเมีย รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ณสนามอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม คือควายมาจากจังหวัด ขออนุญาตยืนนะครับ จังหวัด จังหวัด อุดรธานีครับผม
น้องออร่านะคะจากนาโนควายไทยอุดรธานีค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศไปในเพศเพศเมียควายดำฟันแท้หนึ่งคู่นะคะและแน่นอนว่าตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะคือน้องสตางค์ค่ะจากพ่อต้อมฟาร์ม
นี่นะครับตัวแชมป์นะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการให้คำชี้แจงได้เลยค่ะ
ครับก็ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ยากมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเขี้ยวลักดินนะครับเพราะว่า จริงๆกรรมการก็จำควายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ก็ไม่ได้ถือเป็นสาระวันนี้เราถือว่าตัวไหนเด่นที่สุด ดีที่สุดเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ห้าตัวนี้ก็ที่จริงออกตัวไหนก็ได้แต่เพียงแต่ว่าณวันนี้จะเอาตรงไหนนะครับก็ก็ลำบากใจนะครับ ขออนุญาตไล่ไปตั้งแต่หมายเลขหนึ่งตัวไหนเอ่ยหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ ควายตัวนี้ก็ระดับแชมป์นะผมดูแล้วก็ จุดโดดเด่นเขามีมากมายนะครับมีมากมายว่าณวันนี้ถ้าจะแพ้สี่ตัวนั้นก็คือเรื่องความยาวของลำตัว เวลายืนเปรียบเทียบกันลักษณะ side profile คือยืนต่อท้ายกันเนี่ย ตัวนี้จะดูสั้นกว่าเขานิดหนึ่งแล้วก็ตำแหน่งของโคนหางเนี่ย ตำแหน่งของโคนหางเขานี่จะจะอยู่ต่ำนิดหนึ่งทำให้ความโค้งมนตรงนี้หายไป อย่างอื่นไม่ไม่เตะนะครับไม่เตะ มันสวยไปหมดนะครับนั่นแปลว่าความสมบูรณ์ตรงจุดนี้นะครับ อยากจะให้เพิ่มนิดหนึ่งนั่นเอง ถ้าแต่ดูเหมือนว่าเวลายืนต่อท้ายกันเนี่ยเขาจะสั้นกว่า อัตลักษณ์สุดยอดครับอัตลักษณ์เป็นควายที่หน้าตาสวยนะครับแบบสุภาพสตรีแบบตัวเมีย อ่าชัดเจนแต่ว่าแต้มตัวนี้อาจจะไม่ชัดแต่ว่าตัวนี้โอเคพอได้คือหมายความว่า หน้าสวยนะครับวันนี้ก็ได้อันดับที่ห้านะครับ ส่วนควายหมายเลขสี่นะครับอันนี้เราก็เปรียบเทียบกันอยู่นานนะครับ ควายตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาในเรื่องก็คือความลึกของลำตัว ถ้าเรามองจากด้านข้างนี่ดูเหมือนว่าเขามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ควายหมายเลขสี่ แต่เขามา แพ้สามตัวนั้นตรงที่เวลาเราดูจากด้านหลังนะครับเบอร์หนึ่งเลื่อนไปสักนิดครับเบอร์หนึ่งเลื่อน เราดูจากด้านหลังเนี่ย เขาเป็นควายที่มีเชิงกรานกว้างนะจากนี่มานี่กว้างแต่ตรงนี้มาเนี่ยเขาแคบจากเนี้ยมาเนี่ยเขาแคบ แต่ตรงนี้นะ ตรงนี้มาเนี่ยกว้างแต่ตรงนี้มาเนี่ยแคบเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อตรงนี้มันค่อนข้างหายไปและอีกอันหนึ่งก็คือว่า กล้ามเนื้อซอกขาหลังของเขาขึ้นโค้งสูงกว่าสามตัวนั้นเนี่ยตรงนี้มันโค้งคนอื่นเขาจะต่ำลงมาตรงนี้นะเขาจะต่ำลงมา ทำให้มองเห็นเต้านมเนี่ย น้อยกว่าตัวนี้ แค่นั้นเอง แต่เขาจะโดดเด่นในเรื่องของการมองด้านข้างเขาเป็นควายที่รูปร่างลึกดีมากนะครับ ตำแหน่งของโคนหางก็ อยากให้สูงกว่านี้สักนิดหนึ่งแต่ควายตัวนี้เป็นควายที่หน้าตาสวยอีกตัวหนึ่งนะครับ อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอสวมถุงเท้าขาว ดีนะครับดีที่อันอื่นก็ไม่อยากติ หน้าตาเขาดีอยู่แล้วนะครับก็เขาแพ้ตรงบั้นท้ายเขาเองนะครับบั้นท้ายอย่างที่ว่าเมื่อเปรียบเทียบตรงข้างๆกระดูกก้นกบเนี่ยนะครับระหว่างกระดูกก้นกบเขาแคบไปนิดหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วบริเวณด้านนี้ เพราะนั้นเองนะครับที่ที่แพ้ อีกสองตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือได้อันดับที่ สี่นะนะครับอันดับที่สี่ ส่วนหมายเลขสามเนี่ยมองกันอยู่นานนะครับ ถ้าพูดถึงความยาวของลำตัวเนี่ยผมว่าเขาโดดเด่นมาก ควายตัวนี้นะครับ เด่นมากอัตลักษณ์ควายไทยก็เด่นตาแต้มแก้มจ้ำหน้า สวยอ่องคอดี มีอยู่นิดเดียว นะครับมีอยู่นิดเดียวที่เขาแพ้สองตัวก็คือว่า แนวสันหลังกับความลึกของพื้นท้องเนี่ยพื้นท้องเขาเนี่ยหักขึ้นมากจนเกินไปนิดเดียวเลยครับ หักขึ้นไปเนี่ยถ้าพื้นท้องเขา หย่อนลงมาหมายถึงตรงนี้นะครับเนี่ยไม่เว้าขึ้นไปมากเนี่ย เขาจะเป็นควายที่สมบูรณ์แบบมากกว่าเพราะว่าความยาวของลำตัวเขาดีแล้ว มันก็เลยมองว่าถ้าเปรียบเทียบกับสองตัวเนี่ย ตรงพื้นท้องเนี่ยมันมันเว้าขึ้นเหมือนท้องม้ามากไปนิดหนึ่ง อย่างอื่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ บั้นท้ายดีนะครับเป็นควายที่บั้นท้ายดีเป็นรูปตัวยูที่มีความสมบูรณ์นะครับตรงนี้กว้างกว่าตัวนั้นตรงนี้นะตรงกระดูกก้นกบ สองข้างเนี่ยนะกว้างกว่าเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อตรงนี้จึงเต็มมากกว่ากระดูกซอกขาในก็ดีมากนะครับดีมาก จุดเด่นเขาก็คือ บั้นท้าย และก็ความยาวของลำตัวนะครับอยากจะได้พื้นท้อง ตรงใกล้ๆบริเวณเต้านมเนี่ย มากกว่านี้สักหน่อยนะครับมันมันเว้าขึ้นมันเลยทำให้มองจากด้านข้างเนี่ย เห็นไหมครับมองจากด้านข้างเนี่ย มันโค้งขึ้นไปนิดเดียวนะครับต้องยอมรับว่าควายตัวนี้ก็เคยเป็นเป็นแกรนด์แชมป์มาแต่ว่าณวันนี้ ยังแพ้สองตัวนี้ครับ พอมาถึงสองตัวนี้ครับ หมายเลขห้าเนี่ย ถ้ามองจากท่านคณะกรรมการต้องบอก ตัวนี้เนี่ยงามหยดย้อยนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์เขาเด่นมากแล้วเป็นควายที่มีสีสีผิวขนนี่ดำอัตลักษณ์ชัดเจนมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชัดเจนอ่องคอชัดเจน ควายตัวนี้มีจุดโดดเด่นก็คือเรื่องของความกว้างของหน้าอก ถ้าเรามองจากด้านหลังนะครับ หน้าอกเขาตรงนั้นนะครับเหมือนตัวผู้เลยนะครับนี่คือจุดที่เขาโดดเด่น แต่ถ้ามาเปรียบบั้นท้ายระหว่างสองตัวนี้ นะครับ กระดูกเชิงกรานตัวนี้กว้างกว่า นะครับ กว้างกว่ากระดูกเชิงกรานของตัวนี้ แล้วการโค้งมนลงเนี่ย ของตัวนั้นมากกว่านิดหนึ่ง ยิ่งถ้ามามองด้านข้างนะครับ มองด้านข้างของตัวนี้เป็นลูกมะนาวตัดมากกว่าโค้งเข้า ตัวนี้โค้งเข้ากันจะต่ำลงไปมากเกินไปนั่นแปลว่า ความนูนของกระดูกสะโพก ตัวนี้ดีกว่า แล้วกล้ามเนื้อซอกขาหลัง ตัวนี้จะชัดเจนมากครับเนี่ยมองเห็นฐานเต้านมอยู่ นิดเดียวนะครับตัวนี้จะใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะตัดสินที่ตรงไหน พอมามองจากด้านข้างนะครับ ความกลมกลืนของหมายเลขหกดีกว่า หน้าตาก็โอเคหวานดีหน้าตาเป็นเป็นตัวเมียนะครับแม้ว่าอัตลักษณ์ตัวนั้นเนื่องจากตัวนั้นผิวดำ ความขาวถึงเด่นแต่ว่านี่ไม่ด้อย ไม่ด้อย หน้าอกดีถ้าเปรียบเทียบหน้าอกเหนือกว่าตัวนั้นอีกนะครับเห็นไหมครับลูกมะพร้าวเนี่ยมุสกิปตัวนี้กว้างกว่า เพราะฉะนั้นความเรียบของตรงนี้นะครับตัวนี้ดีดี ดังนั้นจึงตัดสินให้หมายเลขหกได้ที่หนึ่งครับหมายเลขห้าได้ที่สองครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ และ ในรุ่นควายดำเพศเมียฟันแท้หนึ่งคู่นี้นะคะขอเรียนเชิญท่าน พัฒศิวพรดีวงศ์ค่ะท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือนะคะเป็นผู้มอบรางวัลเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ขออนุญาตไป
รุ่นนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งค่ะหมอโก้ รถยนต์ป้ายทะเบียน